สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราคุยอยู่กับช่อง Talking TV และวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ก็คือเกม Valorant Mobile นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมแนว action shooter ที่ต้องบอกเลยว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมจากเวอร์ชัน PC มาก่อนนะ ตอนนี้ก็พัฒนาลงบนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ และค่ายที่พัฒนาเกมนี้ก็คือค่าย Tencent นั่นเองนะ ซึ่งค่ายนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมก็เพิ่งพูดถึงรายละเอียดของเกมนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียด gameplay หรือว่าเกมนี้จะเปิดตัววันไหน และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตรายละเอียดล่าสุดของเกมนี้กันนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของสเปคมือถือต่างๆนะครับในการที่จะเล่นเกมนี้นะ ซึ่งรายละเอียดสเปคขั้นต่ำมันก็จะมีทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทางฝั่ง Android กันก่อนเลยนะครับ สเปคขั้นต่ำสำหรับ Android Snapdragon 450 MediaTek P60 Kirin 710 Android 5.0 ผมไม่รู้ว่ามันจะไหวจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ Android 5.0 บวกนะ แล้วก็แรมขั้นต่ำ3 จิกนะครับ แล้วก็ความจำอีก 16 จิก ผมไม่รู้ว่ามันจะไหวจริงหรือเปล่านะครับ คือสเปคมือถือที่ผมพูดมาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆเลย ถ้าเทียบกับเกมมือถือสมัยนี้นะครับ คืออย่างที่หลายๆคนรู้กันดีนะครับ เกมมือถือสมัยนี้นี่คือแบบกินสเปคมือถือเยอะจัดๆเลยนะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงทางฝั่ง Apple หรือว่า iOS กันบ้างนะครับ สเปคขั้นต่ำสำหรับ iOS iPhone 6s ขึ้นไป ระบบปฏิบัติการ iOS 12 ความจำ 16 จิก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไหวเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าเราก็จะต้องรอลุ้นกันนะครับว่ามือถือจะรับไหวไหมทั้งฝั่ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ แต่ถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยมือถืออาจจะรับได้ก็ได้ แต่ก็อาจจะมีปัญหาในการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุกต่างๆ frame rate ตกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะต้องรอลุ้นกัน และข่าวดีก็คือเกม Valorant Mobile กำลังจะเปิดตัวให้เล่นภายในปีนี้นะครับ ประมาณช่วงสิ้นปีหรือว่าปลายปีเราก็น่าจะได้เล่นเกมนี้กันแล้ว ถ้าเขาไม่เลื่อนนะสำหรับเซิร์ฟจีนก็เปิดก่อนเพื่อนอยู่แล้วนะครับ แต่เซิร์ฟทั่วโลกหรือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เป็นลูกเมียน้อยนะครับ เปิดทีหลังนะสำหรับคนที่ใช้ iOS ก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นเกมนี้ก่อนฝั่ง Android นะครับสำหรับใครที่ใช้ Android ก็อาจจะต้องรอกันไปก่อนนะครับ หรือว่าบางทีก็อาจจะเปิดพร้อมกันก็ได้ อันนี้เราก็จะต้องรอตามข่าวกันอีกทีนึง และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวล่าสุดทั้งหมดของเกม Valorant Mobile ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ